ไปดูแลสุขภาพว่า เจะด่าไม่มีเอ็นจีแล้มันให้ปืนอะไรมาวะก็ปืนอ๋อก็มีเอ็นจีไอ้กระบอกนี้ไม่เหรอเอ็นจีแบบว่าที่มันเดินยิงไม่เอาแบบไอ้เอ็มพีห้าเนี่ยผมไม่ชอบเอ็มพีห้าเวอร์ชันเลยต้องปืนอัปเกรดเวอร์ชันสามเวอร์ชันสองปอล์เซลมาร์ทัวยเอ็มพีห้าเออเอ็มพีห้ามาร์ทัอ่ะยิงโคตรดีเลยอันนี้เลือกเก้าเฉยมาเลยเนี่ยปืนดี กล่าวตะาเต่งคาบายบน์ะผมชอบคาบาย <c oughs> โอเคถ่ายรูปุ๊บปืนมาเลยมีหัวอย่างเดียวจ้ะ ไว้ขวาเลยเสีย่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโผล่มาอย่างนี้เฮ้ยโดนดู ไอ้มันห้องน้ำที่ผายประตูนี้ดิยิงไะหัวไม่ครบเอ้ยมีเกาะมีอันนี้ให้สิงด้วยไปด,ด,ด,ดินจะไหวายยเข้าทางนีมนไม่เสียเลยวะเข้าข้างล่างง่ายเ้ยข้างล่างมันไอ้เนี่ยเดีมันไม่ได้อีลิชเลนเลยตัวมันมียิงให้ยิงน้อยมากอ๋ออีลิชเลนยิงหัวข,ข้องนี้มันยิงมันกว่าเยอะ เฮ้ยมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวปะยาหุ่มไม่เข้ามาใกล้กูฮวิ่งวิ่งเอาเะลุนั่นเลยสิอ่ะวิ่งทะลุเข้าไปนะจะมายิงหัวลูเข้าไปเลยทะลุกเข้าไป

เดือบเลยกดเลยกดเลยเดี๋ยวเรืมันลีลาย้ำล้ำล้ำล้ำโคมันลีลาเข้าเลยเข้าเลยไม่เป็นไรโอ้โหยิงหลังนี่หลังย้าย้าย้าโอเคมึงเดินมาให้ตกไปนี่กนะไรยิงหัวนะโหมันไม่ให้ยิงหัวด้วยวะจะครบปะเนี่ยกี่มันดูยังไงว่ากี่หัวแล้วนี่เดาสัญชาตญาณล้วน เด,เดี๋ยวขาออกมันก็ยิงหวยเพราะนี่ก็น,นี่โดนตัวไปแค่สองสองสองตัวเองยิงตัวหนึ่งแล้วก็ตบหนึ่งเมื่อกี้ที่เหลือยิงหัวหมดเลยเราจะฆ่าดองเมื่อกี้น่าจะแค่สามสิบสี่สิบตัวมัออว้งอาอ๋อมีเยอะกว่านี้ ันนี้เป็นอะไรอ่ะรูปป่ะรูปรูปรูปดูเลยวางระเบิดไม่ต้องห่วงไม่ต้องแฮกขึ้กี่ก่อนแล้วกันค่อยวางเพราะว่าถ้าวางแล้วมันกึ้ไม่ได้ก็ได้เงินน้อยเดี๋ยวว่าสาเอาเอาเปอร์เซ็นต์ปืนมาเยอะนี่ได้รูปเอง โอ้เปิดถู้เลยว่ะสวยดิไม่ยิงเป็นแผนนี่เป็นแผนอีกอันนึงผมชอบเล่นนะแต่ว่ามันไม่ค่อยแบบเนี่ยห้องนี้รูปเดียว่าคนที่เล่นด้วยยากที่ผายแผนนี้ไม่ตายหรอถ้ามันเดินยิงปกติแนตะ่ถา้ามันไม่ยิงอ่ะตายอยู่คนส่วนไหนเขาติดน้องแบบว่าต้องต้องเล่นสเตลอย่างเดียวอะไรก็เลยไม่ค่อยเซฟแผนนี้เท่าไหร่ก่อมันถึกอยู่เมื่อกี้นี่ อันแต่เนี้ยไม่เซตของเสริมไงไอ้เกาะเนี้ยเป็นของเสริมอะอ๋อต,ต้องเซตเหรอไอ้ต้องเซตใหม่จ้ะใช่ปกติมันจะเป็นเกาะง,งูงูไม่ค่อยการหรอกการน้อยมากเสียมันเป็นมิชชั่นแยกที่มันไม่ได้มาร์เป็นไอ้นี่ไว้ใช่ดอกจันใช่ใช่ต้องเอา,อางี้ว่าถ้าจะเซตอันนี้ผมว่าสองคนกำลับบงดีถ้าใช้คนเดียวเซตจนะไม่ค่อยเวิร์ก เอ้ยห้องอ๋อมันอยู่ห้องเดียวกันนี่หว่าซ้ายขวาเดี๋ยวเสียเข้าดีเลยถ้าผมเข้าสีดีอยู่แล้วเอ้าไม่ต้องวางระเบิดอีกชิบหายไม่ต้องวางดูดีดีเออว่ะเออว่ะเออว่ะจิบหายแล้วโอ้โหเอ๊มันแล้วมันปุ๊บได้ด้วยไรเลยไม่แต่มันจะแตกถ้าหลักไว้มาซีดีกว่า่ะโอ้แมมันจะเตลแตกอยู่แล้วไม่เป็นไรยังไงก็ยังไงก็ทำลุดไง ก็ทันไม่มันต้องทันเวลาด้วยนะเว้ยไม่ใช่ยิงแค่แปดถึงหัวแล้วเมื่อไหร่ะก็ถ้าเต๋วแตกดูแล้วไม่ใช่หรอวะไม่เราจะทันเวลาหรือเปล่าต้องเน้นเวลาด้วยสิบห้านาทีใช่ไหมไอแผ่เนี้มันเล่นเวลานานที่สุดแล้วเนี่ยเสร็จแล้วเสร็จแล้วมาเร็วเออไปเผือกไปเผือกดระเบิดเฉยโอ้โหข้างในข้างในเก้าเปอร์เซ็นต์นะโหใช้จนใช้จนเวลาหมดเลยฮะข่มไหมกว่าไม่ข่มกดกดกด มันลำใหญ่อยู่โดนโดนเกมโดนเกมตั๋ววะ่ะมันหลอกอ่ะลืมดู <laughs>

เข้าเลยได้ได้ปะถึงเว่ยหัวไม่ครบป่ะหัวไม่ครบแน่เลยวะมันมีบางตัวมันยิงแล้วมันล้มก่อนแล้วมันไม่ได้โดนหัวเราไม่แม่นนะเดยิงแล้วมันแบบมันเดินมาชนประตูแล้วมันก็ล่วงเองอ่ะแล้วมันก็หันหลังบังหัวไว้มันเอามือกลุมหัวนี่อะไรกัน เอ้ยมาว่าชันอะไรวะนะหมอโหดมือถือโมบามยไอโฟนไม่แน่รุ้เลยข้างนอกก็อย่างนับหัวอยู่ป่ะไม่แน่ใจยอย่ะยิงไว้ก่อนแล้วกันกันเหนียวอย่าอย่านอนอย่านอนอย่างนั้นไม่ตายนี่หว่าลุกขึ้นมามาแล้วดิเสียวิ่งมานี่ ยิงม,ม,มาแล้วไงมันยิงเราไม่เข้าเลยเตังแลก็ร่วงนะเะว่าอย่าให้มันยิงเออใช่รู้อยู่วิงไม่ออก <laughs> à chặt Nhìn nhau bọn đi เกิดแปะว่าหอเกิดเกิดเกิดไปชนก็ต้องมาอย่างนี้มัวแต่มองหอไงโอ้ยหันมองหอเป็นเหตุ ไออ๋อโอ้ยโอ้ยเราเปิดแต่หอเราเนี่ยเราเเปิดแต่เราหอเรายืมหอคอย เอ้ยขวานเริ่มขาวเลยตัวที่เราจะไม่ทำอะไรหมายไฟไว้ยังไงปิงไก่ไปหนึ่งทีลายเกียวเข่ะมันจะถึงบอกว่านี่ยรอบที่แล้วก็อย่างนี้แหละแม่งไปดับตรงไหนวะไปดับตรงตรงทางลงตรงน้ำโพเดียที่ที่รอบเรียบ้ไม่ผ่านไหนซะเฮลโลอพีเอ็มไม่รอทุกคนเอริบบี้ไปเมื่อาชีบไปเด้อ เราไงเราหนีไปก่อนเนีพขับขานขาวกับตาเราหนีไปก่อนไงเราเครื่องบินแม่งดับตรงตรงทางสะพานพอดีอ่ะเราต้องหกน้าอ่ะเรบอกว่าเราไม่มือาชีพหนีแม่พอจะดับยังเนี่ยทำได้แล้วทำได้แล้วแตไม่ยอมกระพริบเลยชิบหายละเม สองนะสอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮเี่ยังนะตกจจอ๋อนึกว่าผมเปิดไว้สุดหลอดไอ้เช่ผมตกใจผมรูเปิดังมปรับของตัวเองไวไตสุดแต่เมื่อกี้เสีเหมือนเดิม่หใช่ป่ะฮัลโหล โอ้โหเฮ้ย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 โอ้โหเล่นทาเล่นทายาอี้วไงคือมันก็จะพังอย่าก็จะให้มันพังไวกว่าเดิมอีกเยาแล้วเั้ยเขาเรียกวัดดวงเไม่มีโอกาสหนีแล้วเว้ยอีกอีกทีหนึ่งจะล่วงแล้วเฮ้ยผดดี Hey, เฮ้ก็เรียองของเทสรอดพอดีแ่ <c oughs> เกือบแล้วเกือบแล้วดูกันว่าป0สิเพชช,ช็อตเมื่อกี้ได้หรือเปล่าเกือบภูเขาแล้วเมื่อกี้เอ้แปดตีนำอะตึงๆอะนด็้ล้านหกเหลือสองแสนสี่ โอ้ได้แค่ร้านสามเองเออทันไอ้นี่อยู่85ทีอ่ะ85วิ่งเลยมันเลยมาห้าหัวใช่หรอหดเออมันเลยมาห้าหัวโหดเออมันงี้มันเอาแปะติดแต่เราเลยมายิงเลยมาห้าหัวเก่งไปแต่เป็นเป็นน้องโม้โอ้ยใครตกเลยห้าหมื่นเองเขาบอกแล้วว่ามือโปมากับใครดูบ้างคนมายังไม่รู้เลยมา সাকেক 9-১ি আিরখয়াক্রাাট সাকের থ্পযবাভেরা সাকেরা Legisl DESAX